วัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนเลยนะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้เราก็เติมเครดิตกันเข้ามาที่ สองพัน บาทนะทุกคนนะมา สองพัน ขอจัด bet สี่สิบ บาทเลยแล้วกันนะ อุ๊ย เฮ้ยทุกคน อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไร ยังไง เข้าแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย กดทีเดียวเองนะทุกคน เฮ้ย อะไร อะไรก่อน โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย นั่นไง อือหือ เข้าแล้วก็เอาเถอะ เอาเถอะ สักหน่อยได้ไหมล่ะ เออ มา นั่นแหละ เอาอีก สี่เหลี่ยมมา อืม เสียดายสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมาเราก็จะได้วายต่ออีกนะ โอ้โห อยู่ที่คูณสิบแล้วอะ ยังไง เออ เนี่ย สี่เหลี่ยม โอ้ แต่ตัวคูณมันน้อยอะ ยังไง เออ ยัง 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 ยังไปอยู่ ยังได้อยู่ โอ้โห ทุกคน มันมายังไงก่อนเนี่ย โอ้ ตกใจอยู่นะ โอ้โห เออ อุ้ย สี่เหลี่ยม โอ้ย นั่นแหละทุกคนไป ต้องรีบไปนะทุกคนนะ อยู่ไม่ได้นะคะนะ แบบนี้ มันมาขนาดนี้ ไปค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ